คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วที่โมเอกเนี่ยพาทุกคนนะครับเดินสำรวจดูสถานีกลางนะครับของคุนหมิงของนครคุนหมิงนะครับว่าสถานีกลางเนี่ยเป็นยังไงวันนี้เนี่ยโมเอกนะครับก็ได้พาทุกคนนะครับเข้ามาในชานชาลาในแพลตฟอร์มนะครับที่จะพาทุกคนเดินทางนะครับ ขึ้นรถไฟฟ้า ความเร็วสูงของประเทศจีนนะครับโมเอกตื่นเต้นมากๆนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่โมเอกขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงของจีนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับทางลงไปนะครับเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้าอย่างที่โมเอกบอกนะครับว่าในส่วนของ ตรงทางเดินลงไปตรงแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะเปิดเป็นระยะเวลานะครับเปิดเป็นเวลาที่เวลาที่รถต้องขึ้นเวลาที่รถออกอะไรเงี้ยครับเขาก็จะเปิดก่อนประมาณสัก สิบนาทีห้านาทีอะไรเงี้ยครับพอเปิดปุ๊บเราก็เดินลงมานะครับอีกชั้นหนึ่งข้างล่าง และเราก็จะเจอเจ้านี่นะครับหรือ เขาเรียกภาษาจีนว่าเกาเถี่ยเกาเถี่ยเกาเถี่ยคืออะไรเกาเถี่ยนั่นก็คือรถไฟฟ้า ความเร็วสูงนะครับของประเทศจีนเขาเรียกว่าเกาเถี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพรอบๆนะครับสภาพภายในบรรยากาศภายในนะครับหมอเอกเนี่ยจองมานะครับใน ลักษณะที่นั่งนะครับที่เป็นที่นั่งตรงบริเวณแบบ วี ไอ พี นะครับแล้วก็จะอยู่ส่วนหน้าสุดเลยนะครับที่นั่ง วี ไอ พี เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีอยู่ไม่กี่ที่นั่งนะครับโมเอกโชคดีมากที่โมเอกนั่งบริเวณตรงนี้เลยนะครับที่โมเอกแพนกล้องให้ทุกคนดูเนี่ยนะครับก็จะเป็น ที่นั่งที่โมเอกเนี่ยจองมานะครับราคาก็จะสูงกว่าปกติประมาณสัก สองถึงสาม เท่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ถือว่าเราได้ นั่งไปนะครับถ้าโมเอกจำไม่ผิดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ น่าจะขาไปนะครับโมเอกนั่งแบบ วี ไอ พี ไปเนาะก็คือจะนั่งในตู้โบกี้ที่เป็นแบบ วี ไอ พี ตรงนี้นะครับราคาเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะประมาณสามร้อยหรือห้าร้อยบาทประมาณนี้นะครับราคาก็ไม่ได้ถึงกับสูงมากเพราะว่าเราเดินทางกันไปในเมืองที่ไม่ได้ไกลมากถ้าขับรถไปนะครับจากคุนหมิงไปสู่เมืองที่หมอเอกจะไปเที่ยวนะครับนั่นคือเมืองฉูจิ้ง นั้นนั้นนะครับก็ถ้าขับรถไปน่าจะประมาณไม่เกินสองชั่วโมงแต่หมอเอกนั่งรถไฟความเร็วสูงไปนะครับใช้ระยะเวลาเพียงแค่ประมาณสามสิบห้านาทีถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่เกินสี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับตอนนี้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ได้ออกจากชานชาลาแล้วนะครับหมอเอกก็จะให้ทุกคนดูสภาพนะครับภายนอกนะครับ ของประเทศจีนนะครับของเมืองคุนหมิง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเขตของเมืองคุนหมิงอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังเป็นมณฑลเดียวกันนั่นก็คือมณฑลยูนานนะครับ เมืองคุนหมิงประเทศจีนครับ แต่ตอนนี้เราจะไปที่เมืองฉูจิ้งนะครับ เมืองฉูจิ้งเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าการเดินทางเนี่ยถ้าเดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะอยู่ในระยะเวลาประมาณ สามสิบห้า นาที อันนี้เขาก็จะรถเขาก็ผ่านอุโมงค์ลอดอุโมงค์ไปนะครับ ความเร็วของรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนเนี่ย น่าขบวนนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละ ความเร็วเนี่ยมันก็จะวิ่งแบบเร็วช้าสลับกันนะครับ แต่ว่าถ้าความเร็วสูงสุดถ้าโมเอกจับได้หรือว่าโมเอกเห็นตรงบริเวณที่เขาจะเขียนความเร็วรถไว้อะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ถึงกับเร็วมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้ช้ามากอะไรเงี้ยเนาะ ก็ โมเอกต้องบอกว่าโมเอกไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงของของประเทศจีนมาก่อนนะครับ เมืองอื่นหรือว่ามณฑลอื่นเนี่ยก็อาจจะมีรถไฟความเร็วสูงที่มันเร็วกว่านี้แล้วก็ดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้หมอเอกเนี่ยมาครั้งเดียวนั่งครั้งเดียวนะครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้ให้ทุกคนนะเห็นประสบการณ์ใหม่ครับว่าการที่เรานั่งรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนน่ะเป็นแบบนี้นะนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ได้ไปเห็นโลกกว้างด้วยกันว่าโลกกว้างของประเทศจีนนะตอนนี้เขาไปที่ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาอำนาจอย่างที่เรารู้นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองกับประเทศจีนนะครับ อีกไม่อีกอีกไม่นานจากหลังจากนี้นะครับ ตรงที่ผ่านอุโมงค์ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวโมเอกจะพาทุกคนนะไปดูรอบๆนะครับ เดินดูรอบๆของบรรยากาศนะครับ ของขบวนรถนะครับ ว่าขบวนรถเนี่ยตั้งแต่หัวรถนะครับ ไปสู่ท้ายรถเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในอุโมงค์ที่ค่อนข้างยาวมากๆนะครับ อีกอีกไม่นานครับก็จะออกจากอุโมงค์อ่าตอนนี้ก็ออกจากอุโมงค์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆภายนอก ข้างนอกจะค่อนข้างดูแห้งๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศนะครับของฤดูหนาวเนาะ อุณหภูมิก็ประมาณช่วงกลางวันก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ด แปด องศาไปจนถึงประมาณ สิบสอง สิบสาม องศาประมาณนี้นะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนาะที่ที่โมเอกเดินทางมานะครับ ก็จะค่อนข้างแห้งแล้งหน่อยบรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าก็จะไม่ได้มีบ้านคนไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพื้นที่เกษตรกรรมที่เขาใช้ทำการเกษตรกันอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นอ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ผ่านชานชาลาหนึ่งมานะครับ แต่ว่าคิดว่าชานชาลาตัวเนี้ยน่าจะไม่มีคนลงหรือไม่มีคนขึ้น เขาก็เลยไม่ได้จอดเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาก็ผ่านกันไปนะครับเดี๋ยวโมเอกจะพาทุกคนเนี่ยไป ที่เมืองฉูจิ้งในวันนี้นะครับ ทุกคนจะเอ่อเห็นว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากๆนะครับในการเดินทางไปนะครับ เดินทางข้ามจากอีกเมืองหนึ่งที่ไปสู่อีกเมืองหนึ่งขับรถประมาณไม่เกินสองชั่วโมง นั่งรถไฟความเร็วสูงไปเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับถัดมานะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อย่างที่บอกว่าจะพาเดินนะครับ ตั้งแต่หัวขบวนไปสุดท้ายขบวนเลย ตรงรถไฟความเร็วสูงตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดเป็นเบาะแบบสามสองนะครับ เป็นเบาะสามที่นั่งกับสองที่นั่งนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่นั่งก็มักจะเต็มนะครับที่นั่งจะมักห้องมักจะเต็ม แล้วก็ที่นั่งถ้าถ้าถ้าในความรู้สึกหมอเอกหมอเอกว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเดินทางที่เขาเอ่อเอาวางไว้บริเวณตรงท้ายขบวนของแต่ละขบวนนะครับ เห็นแวบๆเมื่อกี้ก็จะมีตู้กดน้ำร้อนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมอเอกจะพาไปดูห้องน้ำนะครับว่าสภาพห้องน้ำของเอ่อรถไฟนะครับความเร็วสูงของประเทศจีนเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องน้ำนะครับ ก็จะมีอ่างล้างมือนะครับ เป็นซิงค์อ่างล้างมือ แล้วก็จะเป็นโถชักโครกประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพคร่าวๆ อยากให้ทุกคนได้ได้เห็นนะครับ ว่าสภาพคร่าวๆนะเป็นเป็นประมาณไหนเนาะ อ่านี่ก็เป็นคุณป้าแม่บ้านเดินมานะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในความรู้สึกในความรู้สึกโมเอกเนี่ยโมเอกมีความรู้สึกว่า ในส่วนของเสียงเนี่ยไม่ได้เสียงดังมาก ไม่ได้ชงเชงชงเชง แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออเนี่ยเขา โวยวายกันเสียงดังนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศจีนก็มีการพัฒนากันไป ทุกคนก็นั่งเงียบๆนอนหลับบ้างเล่นมือถือกันไปบ้างนะครับ บางคนก็อ่านหนังสือบ้าง ส่วนใหญ่เสียงก็ไม่ได้ดังนะครับ อาจจะเป็นประเทศ จีนยุคใหม่นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เจริญมาก แล้วก็มีรถไฟความเร็วสูงอะไรเงี้ยครับอันนี้อันนี้เป็นหมอเอกเองนะครับหมอเอกก็ใช้กล้องมือถือ iPhone นะครับ อัดพาทุกคนนะครับเดินทางนะครับ เดินเดินไปด้วยกันนะครับ ว่าสภาพรอบๆกันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ทุกคนก็จะได้ถึงเมืองฉูจิ้งแล้วนะครับ เมืองฉูจิ้งเมืองที่จุดหมายปลายทางที่หมอเอกจะพาทุกคนไปเดินดูนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางเป็นยังไงดูสภาพข้างนอกนะครับ สภาพข้างนอกนะตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังจะคงเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่ เพราะว่าเราข้ามเมืองนะครับ จากเมืองนึงไปสู่เมืองนึงนะครับ ตรงบริเวณที่รถไฟความเร็วสูงที่เขาสร้างเนี่ย เขาก็จะสร้างในบริเวณที่เป็นพื้นที่เกษตร พื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นพื้นที่ตัดผ่านตรงกลางเมืองเนาะ เพราะว่าเราเข้าใจแหละว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้นะก็เป็นพื้นที่ที่เขาจะต้องเอ่อมีผลกระทบกับคนที่อยู่อาศัยให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ภายนอก เป็นพื้นที่นอกเมืองนะครับ ที่ทุกคนจะเห็นนะครับ อ่านี่เป็นสภาพนะครับที่ ท้ายขบวนนะครับที่ทุกคนจะเห็นว่าท้ายขบวนเนี่ยก็จะบางขบวนบางโบกี้เนี่ยก็จะมีบริเวณที่ขายอาหารด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็น service นะครับเคาน์เตอร์ service ที่ทุกคนเห็นว่าเออเขาขายอาหารอยู่ตรงท้ายขบวนก็จะมีน้ำมีเครื่องดื่มอะไรที่ทุกคนสามารถที่จะมาซื้อมีมาม่าครับนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อได้อะไรเงี้ยครับในในขบวนต่างๆตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะพาเดินไปให้เห็นสภาพว่าเออเนี่ยมันก็ค่อนข้างสะอาดนะ นะครับอันนี้คือหมอเอกเดินจากหัวขบวนไปสู่ท้ายขบวนเลยนะครับแต่ละขบวนก็จะมีตัวกระจกกั้นตัวนี้ไว้นะครับก็ขบวนตรงท้ายขบวนเนี่ยก็จะเป็นสอง สองครับอ่ะตอนนี้นะครับถึงนะครับเมืองฉูจิ้งแล้วนะครับอันนี้ก็เดินทางออกมานะครับสู่ ข้างนอกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเที่ยวกันใหม่คลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย